น้ำล้างมือบ่
เอาจกรถ
มันนี่ก็อยู่ให้อยู่หน้าเก่าครับ มาขุดมันครับ เฒ่าแก่ครับมันเฒ่าแก่เจ้าของช่องครับ นี่เป็นเฒ่าแก่ครับนอนเว้นกำลังตื่นครับ
คนเยอะแล้วค่ะเพิ่งไม่ได้นอน เฝ้าแม่มา
แปดวันติดครับไปเฝ้าคนป่วยคนเฝ้าสิป่วยก่อนแล้วบ่นี่
ไม่ได้นอนเลย
มื้อนี้กะสิตำบักหุ่งครับ กะมากินมาหยานกันเด้อสัปเหร่อ อยู่ส่วนใดหม่องใด สัปเหร่อคือสิกินโรงทานครับมื้อนี้
แค่น้ำสิไหม
ใส่คนไทยบ่
ตัวของข้ามดาว หน่อยก็บ้าเลยไปกล้าวัดไง
กูกับเวือดคือกัน
ไอ้เจ้าเกี้ยวเจ้า เดี๋ยวนี้จะมาจะเคยโอ้
มื้อนี้เลียถ้วยเด้อไปกินตำบักหุ่งเลย บ่เลียถ้วยแซ่บกว่านะ ผงชูรสสามสิบบาทครับ ใส่ประมาณสองครกเรียบร้อย ใส่หลายแซ่บหลาย มันบ่แม่นเคล็ดลับหรอกครับ
หาเบี้ยขยัน แจมตันแต่ครึ่งกิโล
ใส่แปะแท้น้ำ
โลนึงพอดี
ปลาแดกครับปลาแดกปลาแดก นัวๆยั่วๆ
คิดของ
แล้วบ่ พอดีละเขาติดบุกี้เสร็จแล้ว ว่ากินข้าวเที่ยงได้ออกมา
สองคนแล้วเขาไปเฝ้าบ้าน
ห่วย
ผู้เคยอยู่เซตตี้เนาะ
เขาต้องไปกินข้าวกับลูกกับเมียเขาเนาะคนเขารักครอบครัวเนาะ
คนเขามีหลาน
ของเขาใจพอกินเนาะ
เอาเป็นล้านคนคนเขาไม่ล้าน
กลับบ้านไปหยอกหลานมาคุณมั่น
เขา มีร้านอะไรรู้ มีร้าน
เนี่ย
คนเขามีร้าน บ่มีร้าน
น้ำลาย
คิดว่าร้านเขากล้วยเตรียม ตั้งเอากล้วยมาตำตำให้กินเด้อวะโอ้ไปเอาไปเอาดับเบิลเครื่อง
กล้วยเล็กนะ
กล้วยที่ไอ้อ้อห้องนี่แหละ
อืมเอ้ยอ้อมจำไปบักเพื่อนกันไป
นี่
เดี๋ยวชิมกันเด้อ
มันนุ่ม
มึงกินคุกแข่งนะเรารัก แต่มันเสียนี่
เนี่ย
มันโดนที่เป็นแสบ
อันจากไหน
ครับ
เสียบ
อืม
โอ้แม่คืออะไรเอาโทรศัพท์
บ่เสียบก็กินกินบ่ได้ก็กิน
โอ้โหเผ็ด
เอาไว้เขาจะย่าง
นี่คนงานครับมื้อนี้จะขึ้นพ่วงนะครับ
ผู้ใดคือผู้ขาดผู้ขาดแสดงครับแต่ว่า
คนได้อันนี้เนี่ยตาขาดยังไง
ไอ้ยะ
ตูดไปพุ่นก็ได้พุ่น พ่อนอยู่พุ่นก็เขายังอยู่
อันนี้มีแต่ เอฟ ซี ครับมาซอยครับ
เป็นยังเอาฟ้ามัน
เอฟ ซี มาซอยฟรีครับบ่มีค่าแรงครับ มีแต่ค่าตัดครับ
แข็ง แข็งหลังรถคุณ หลังรถทั้งไงทั้งลูกหลังรถตู้
เรื่องขั้นขาวหุ่นไหม
จ้า
อันนี้ครกที่สองครับ
อันนี้ครบเทซีแล้ว
แต่ท่านเขาก็เห็นเป็นโรงทานหรือเป็นยังเนาะย่างกินเอา
เออแมนแมนแมน
เออผงชูรส้
โอ
เขาถ่ายหนังเขาเหรอ ให้สิเบิ่ง
หืม
ให้สิเบิ่ง
แดนเอิญพี่จ็อกเกอร์มากินน้ำกันเด้อ
ได้จิเกอร์ไปไป
เอิญพี่จ็อกเกอร์มั้ง
ให้สิเบิ่ง
จ็อกเกอร์มากินมาอยากน้ำกันเด้อว่าสัน ถ้าบ่เลยกินโรงทานมื้อนี้เขาบ่มาสนใจดอกมื้อนี้
ให้ของกินดู
คือตูดไปหาศาสตร์คือบ่ไปหาหุ่มพุ่น
มาลูกเป้ง นี่เนี่ยมาเลย
ไปไปไปนะไปนะ ขยายกันก็ได้ครับ
ไปได้แป๊ดไปไปได้ไป
ขยายก็ได้ก็ได้ครับ
ไปเทียม ลูกโควิด
เอ้ยมาแล้วคือมาแล้วก็ไอ้เอ้ย
แค่บอที่มึง
เอ้ย
ที่มึง
เก่งหมูแม่เป็นตายา
อันนั้นเป็นไปส่ง
เจ๊
หมอเขาละคือแข้งเอาหมอเขาลงมาหรอบ่
แข็งตรงเนี้ยมัน
เนี่ยมันจะสาดต้องไม่ได้
เนี่ยมันพี่น้องน้องหน้าว่าซั่น
มามาส่งเมียไปกินก๋วยเตี๋ยว
บ่ตรงเนี้ย
รักกันใส่หุ่นภาพบ่
ไอ้ตำบักหุ่งไปแล้วบ่
เอาพูไปอีกแน่
ยกหมอไปเลยบ่ได้บ่
แต่บ่คงจะไปแล้ว
อันนี้ครกที่สามครับ
ตายซ้ำสาดเขาพ่วงเขาแบบนี้สองสามคน เดี๋ยวนะตามอีกก่อน
เออกระแบงคุ้มเนาะคุ้มไม่ดอกคุ้มไม่ตก
แกล้งไม่ได้ช่วยนะแกล้ง เล็กน้อยได้กิน
พี่
เขาคุกเข้าเอาบ่มีหมองนาง ยับดูโกน
ผู้หนึงเลยนั่งยืนกินผู้หนึงจนสิได้นอนกิน มันมาหรือว่าเราขีบเนาะ
กินเขาก็มากันสร้างว่าเป็นอย่างเดี๋ยวนี้คนร้ายมันสร้างยานนี่หมู
เดี๋ยวทั่วไปว่าอยู่กับคนใช่อยู่เนาะเฮ้อ
มันมายัง
มาแล้วเปลี่ยนปุงกี้ซอยมันว่าหั่นนี่ ไอ้วับบ่เนี่ย ไอ้วับอีหลีวะ
เขาบ่อยากบ่มือ
อันนี้เขาแบ่งคุ้มกันนะครับเนี่ย
พูดแม่บอกเป็ด
เขาจะกินกับเมียเขา
มึงไม่อยากมึงเป็นโควิดหรอมึงมาจอดน้ำมูกหลายๆ
เอ็มแปดสิบห้า มวนมวนๆครับอยู่บ้านอยู่ทงอยู่ทา นั่นเลยลุงว่ามากินข้าวเร็ว
ตำบักหุ่งก้อนมามา
เอ็มแปดสิบห้าครับงานเยอะครับคุณนะ รถว่างบ่บ่พ่อใส่ รถว่างบ่ ฮะ โอ้ยแต่มันเต็มมันหยัง ฮะ หวีเห็นแต่มันเหลือนั่นน่ะ
นั่งกินก็ได้เฮา
รถบดก็มีดอกเอาขึ้นมายำให้มันแน่นๆน่ะ มักแต่ว่ามันเหลือรถนั่นแหละ อืมแต่เบิ่งมื้อแลงมันสิมาเขาสิพลิกป้ายท่านบ่เป็นหยัง นี่โคกนี้บ่แดงบ่หยังแล้ว เอาแซ่บๆครับกินข้าวน้ำกันครับ